Foru นิยายเสียง สถานีนิยายนอกกระแส ภูมิใจเสนอ Astronomy ทะลุฟ้าผ่าจักรวาลเล่ม 2 นิยาย sci-fi ล้ำยุคของเมเจอร์ทอม ตอนที่ 65 หลังชนฝา สถานที่ห้วงอวกาศระหว่างโลกกับดวงจันทร์ ยานพาณิชย์จากดาวอังคารลำหนึ่งทำท่าทีลับๆล่อๆมีพิรุธชวนสงสัย แทนที่มันจะบินมาโลกซึ่งเป็นจุดหมายโดยตรง มันกลับบินไปอ้อมดวงอาทิตย์ แล้ววกเข้ามาใหม่ในทิศทางตรงกันข้าม พอผ่านดวงจันทร์และเห็นโลกลอยเคว้งอยู่ตรงหน้า มันก็ลดความเร็วลงอย่างฉับพลัน ถึงที่หมายแล้วขอรับ หุ่นยนต์นักบินหันมาแจ้งนายมัน ซึ่งนั่งหลับอยู่เบาะหลัง อ้าว ถึงแล้วเหรอ นายหมายเลข3ลืมตาขึ้นมางึมงำ แล้วหาวแก้ง่วง สแกนดูซิมีใครตามเรามาหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็เข้าไปเทียบท่าจอดได้เลย เจ้าเดนมนุษย์สั่งกำชับ แล้วลุกขึ้นยืนบิดขี้เกียจก่อนเดินจากไป เมื่อรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง หนุ่มสาวชาวโลก ซึ่งถูกคุมขังอยู่ในห้องเก็บสินค้าใต้ยาน ก็เริ่มร้อนรนกระวนกระวาย มันลดความเร็ว เบนจามินหน้าตาเหลอหลา คงถึงรังกบฏแล้ว ทำไงดีคะ รีบคิดเร็วๆสิ นั่งบื้ออยู่ได้ เอมิลี่ลุกลี้ลุกลน แล้วกัน คุณก่อเรื่อง คุณก็คิดเองสิ จะมาคาดคั้นอะไรกับผม เบนจามินบ่นอุบ ทำตาประหลับประเหลือก ไอ้บ้า คุณนั่นแหละก่อเรื่อง นี่แน่นี่แน่ ไอ้คนใจร้าย เอมิลี่เดือดดาล ด่าว่าทุบตีชายหนุ่มเป็นพัลวัน โอ้ยผมเจ็บนะ คุณสิใจร้าย ไม่เคยยอมรับความจริง โทษคนอื่นตลอด เบนจามินยกมือปิดป้อง พลางร้องอุทธรณ์ โทษสิวะ ถ้าคุณไม่ไปกับนางนั่น เรื่องนี้ก็ไม่เกิด ทำอะไรเคยคิดถึงใจฉันบ้างไหม เอมิลี่ปี๊ดแตกโวยลั่น เหวี่ยงกำปั้นทิ้งท้ายไปอีกตุบ เบนจามินยิ้มแห้งๆ เสียงอ่อนลง เหตุการณ์มันบังคับ ผมขอโทษจริงๆ แต่คุณก็ไม่ควรวู่วาม ทำไมไม่รอเคลียร์กับผมก่อน เอมิลี่ค้อนขวับ ในเมื่อคุณเลือกที่จะไป รอไปก็ไร้ประโยชน์ ถ้าผมเลือกที่จะไป ผมคงไม่มายืนอยู่ตรงนี้หรอก เอมมี่ คุณรู้ไหมว่าผู้พันอาฟาติโลว่าพูดอะไรกับผม ชายหนุ่มทิ้งท้ายเป็นปริศนา เอมิลี่หูผึ่ง แต่ไม่ทันซักไซ้ดังใจปรารถนา ประตูห้องก็ส่งเสียงปลดล็อก และเลื่อนเปิดออกในบัดดล เจ้าหมายเลข3ถือปืนเดินอาดอาดเข้ามา แล้วบังคับพวกเขาให้ออกจากห้อง และขึ้นบันไดไปชั้นบน ทั้งสองถูกคุมตัวมายืนหน้า airlock หลังห้องนักบิน ต่างมองเห็นโลกกับดวงจันทร์อยู่ด้านข้างคนละฟาก แต่ด้านหน้าว่างเปล่ามืดมิดไม่เห็นอะไรเลย แกจะพาพวกเราไปไหน เบนจามินโพล่งขึ้นมาอย่างข้องใจ ไอเดนสังคมไม่ตอบ มันยิ้มมุมปาก แล้วหันไปร้องสั่งนักบิน เปิดไฟหน้า หุ่นยนต์นักบินขานรับและปฏิบัติตามคำสั่ง สิ่งที่ปรากฏขึ้นท่ามกลางแสงไฟหน้ายาน คือสถานีอวกาศปริศนาที่คนบนกระสวยอินดิเพนเดนต์คาใจนั่นเอง รูปทรงมันคล้ายล็อกเวียน ทาสีเทาหม่นไม่สะท้อนแสง มันอยู่ใกล้มาก จนเห็นรายละเอียดต่างๆอย่างชัดเจน จุดศูนย์กลางเป็นส่วนที่กว้างใหญ่และนูนหนาที่สุด เป็นจุดรวมของท่อทรงสี่เหลี่ยม8ท่อ ท่อเหล่านี้กางออกไปเชื่อมต่อกับวงแหวนรอบนอก ซึ่งแบ่งออกเป็นท่าจอดยาน8ท่า ที่เซอร์ไพรส์สุดๆ คือบนท่าจอดเหล่านั้น มีกระสวยรุ่นล่าสุดของกองทัพอวกาศสหรัฐ จอดเทียบอยู่ตั้ง4ลำ สถานีนี้ใหญ่ยักษ์จริงๆ เส้นผ่านศูนย์กลางของมันไม่ต่ำกว่า3 กิโลเมตร ทั้งสูงทั้งใหญ่ เมื่อเข้าเทียบท่าจอดบนสถานีแล้ว คนในยานต้องแหงนมองกันคอตั้งบ่า เบนจามินกับเอมิลี่ตื่นตะลึงจับต้นชนปลายไม่ถูก พวกเขาพยายามจะซักถามที่มาที่ไป แต่เจ้าเบอร์3อมภูมิไม่ยอมตอบ ไอเดมนุษย์คุมตัวเฉลยลงจากยาน แล้วขู่เข็นให้ไปขึ้นรถที่จอดรออยู่ รถที่กล่าวแล่นไปตามทางในท่ออันยาวเหยียดอย่างรวดเร็ว ไม่นานก็พาพวกผู้โดยสารไปส่งถึงที่จุดหมาย เอมิลี่กับเบนจามินถูกพาเข้าไปในห้องโถงคล้ายห้องประชุม ซึ่งตั้งอยู่บริเวณส่วนกลางของสถานี แสงไฟสลัวสลัวในห้องทำให้พอสังเกตเห็นว่ามีชายฉกรรจ์นั่งอยู่บนเก้าอี้รอบโต๊ะยาวกลางห้องหลายคน อ้าว มาแล้วเหรอคุณด็อกเตอร์กับคุณนักข่าว เบนจามินถึงกับไม่แดก เมื่อพบว่าคนที่ลุกขึ้นมาทักทายพวกเขาคือนายพลโลแกน รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐ เจ้าหมายเลข3หัวเราะหือหือพร้อมกับผลักไสเฉลยเข้าไปหาชายสวมหน้ากากแต่งตัวภูมิฐานคนหนึ่งแล้วถอยออกไป ชายสวมหน้ากากลุกขึ้นโค้งต้อนรับ แล้วกล่าวเสียงกังวาน สถานีอวกาศสเปกตรา1ยินดีต้อนรับ หมายเลข3วแจ้งเรื่องพวกคุณให้ผมทราบแล้ว ผมชื่อแฟนทอม หรือจะเรียกง่ายๆว่า หมายเลข1ก็ได้ผมไม่ถือ เมื่อรู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน และคนตรงหน้าเป็นใคร เบนจามินกับเอมิลี่ก็หน้าซีดถอดใจไปตามๆกัน จับตัวพวกฉันมาทำไม แกต้องการอะไร เอมิลี่โวกเวกโวยวาย คนบงการอยู่โน่น อยากรู้อะไรก็ถามเขาเองละกัน จอมวายร้ายบอกยิ้มยิ้ม พลางชี้ไปที่บุรุษหัวโล้นแขนพิการคนหนึ่ง ที่กำลังก้าวออกมาจากเงามืดหลังห้อง เบนจามินกับเอมิลี่ตกใจตาเหลือก อุทานออกมาพร้อมกัน ฟารากัส สถานที่พระตำหนักชั่วคราวที่ดาวอังคาร สถานการณ์กำลังคับขัน ดาวคลิงกาถูกกองทัพกาลชีวันบุกเข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ศึกด้านเนสเตอร์กองยานสหพันธรัฐก็พ่ายแพ้ยับเยิน รัฐร่วมธงพากันหนีเอาตัวรอดไปหมดสิ้น ตอนนี้เหลือแค่คลิงกา รูมูลูวันคูน กับรัฐเล็กๆในระบบสุริยะเท่านั้นที่ยังปักหลักร่วมเป็นร่วมตาย ข่าวคราวทางโลกก็ไม่ค่อยจะดี พระสหายรักสองคนก็มาถูกพวกกบฏจับตัวไปอีก แคสซิโอเปียกินไม่ได้นอนไม่หลับสู้ผอมเห็นได้ชัด ดึกดื่นค่อนคืนแล้ว ยังนั่งทรงงานในห้องทรงอักษรไม่ยอมเข้าห้องบรรทม แอตาแลนตามาทูลเชิญเสด็จเข้าบรรทมหลายครั้ง ก็โดนตะเพิดหน้าม้านกลับไปทุกที ในขณะที่แคซิโอเปียกำลังอารมณ์เสียกับรายงานด่วนล่าสุดที่เพิ่งแจ้งเข้ามาว่า ยานลำเลียงกองทัพที่เพิ่ง take off จากไททันเมื่อชั่วโมงก่อน ถูกโจรสลัดดักปล้นชิงไป มันยึดเสบียงกับเวชภัณฑ์ที่ทหารแนวหน้ารออยู่ไปจนหมดสิ้น พระนางเคยเจอกับตัวเองมาแล้วที่ดาวเสาร์จึงโกรธแค้นไอ้พวกหอกข้างแคร่มาก ครั้นจะสั่งปิดน่านฟ้าเพื่อตามล่าคนร้าย ก็ไม่อาจทำได้ เพราะไม่มีกำลังพลมากพอ ราชินีสาวคิดจนหัวแทบระเบิดก็ยังหาทางออกไม่ได้ พอเห็นหัวหน้าองครักษ์วิ่งพรวดพราดเข้ามา ก็ทรงหงุดหงิดใส่ เข้ามาอีกทำไม จะลองดีใช่ไหม แอตแลนต้าหน้าถอดสี หม่อมฉันไม่กล้าเพคะ แต่หม่อมฉันมีเรื่องกราบทูล แคซิโอเปียทำตาขวาง เรื่องอะไร โอไรออนเพคะ เขากลับมาแล้ว กำลังรอเข้าเฝ้าอยู่หน้าห้อง หัวหน้าองครักษ์ตอบเสียงดังฟังชัด แคซิโอเปียยิ้มออกมาได้ รีบเชิญ แอตแลนต้าน้อมรับพระบัญชา แล้วเดินออกจากห้องไป พอเห็นร่างงามสง่าปานเทพบุตรของโอไรออนเดินเข้ามา พระนางก็ลุกขึ้นต้อนรับขับสู้อย่างยินดี โอไรออน ช่วยคนกลับมาได้แล้วใช่ไหม เก่งจริงๆ ไหนละพวกเขาอยู่ไหน ตรัสไปมองหาไป คือข้า โอไรออนตะกุกตะกัก สีหน้าไม่ค่อยดี อ้ำอึ้งทำไม อย่าบอกนะว่าเจ้าล้มเหลว แคซิโอเปียคาดคั้น จ้องหน้าเขาตาเขม็ง ข้าไปทุกๆที่ ทั้งที่ที่ควรไปและไม่ควรไป แต่หายังไงก็หาไม่เจอ ไม่รู้พวกมันเอาตัวทั้งสองคนไปซ่อนไว้ที่ไหน โอไรออนสารภาพตามตรง เจ้าสัญญาว่าจะพาเพื่อนข้ากลับมาให้ได้ เจ้ามันท่าดีทีเหลว ข้าผิดหวังในตัวเจ้าจริงๆ แคซิโอเปียต่อว่าต่อขานยกใหญ่ ข้าก็แค้นตัวเองที่ไร้ความสามารถ ตำหนิข้าเถิด หรือจะลงทัณฑ์ข้าก็ได้ โอไรออนยืดอกรับผิดชอบ อย่าโอหัง เจ้านึกว่าข้าไม่กล้าหรือไง แคซิโอเปียปี๊ดแตกเอตโรลั่น ข้าไม่ได้โอหัง แค่รู้สึกผิด เพราะพวกเขาทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนรักของข้าเช่นกัน โอไรออนคอตกกล่าวเสียงรันทด แล้วเราจะทำยังไงดี ช่วยข้าคิดหน่อย ป่านนี้พวกเขาเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ แคซิโอเปียเสียงอ่อนลง พวกกบฏขังเชลยไว้ที่รังพวกมันนั่นแหละ แต่ปัญหาคือไม่มีใครรู้ว่ารังกบฏอยู่ที่ไหน ถ้าหน่วยข่าวกรองของเจ้าทำงานเฮงซวยแบบนี้ เพื่อนๆเราที่ถูกจับไปไม่รอดแน่ โอไรออนกระสับกระส่าย ไอคนที่น่าจะพึ่งได้ ก็ดันพึ่งไม่ได้ มันน่าโมโหจริงๆ แคซิโอเปียสบถพึมพำ ข้าขอโทษ ข้าเสียใจ แต่ข้าก็พยายามอย่างเต็มที่แล้ว โอไรออนร้อนตัว แคซิโอเปียทำตาประหลับประเหลือก เพื่ออะไร ข้าไม่ได้ว่าเจ้า ข้าว่าโกลิอุส โอไรออนลืมตาโพลงยิ้มออกมาได้ อ้าว งานเหรอ ใช่ใช่ใช่ มันนั่นแหละรู้ดีที่สุด แล้วมันยอมเปิดปากหรือยัง แคซิโอเปียสั่นศีรษะ ข้าส่งคนไปสอบถามหลายครั้ง แต่เขาไม่ให้ความร่วมมือ พูดกันดีๆไม่รู้เรื่อง ก็ต้องใช้กำลังบังคับ โอไรออนฮึดฮัด ข้าก็อยากทำเช่นนั้น แต่จนใจที่เขาเคยช่วยเราไว้ แคซิโอเปียทำหน้าเหมือนแบกโลกไว้ทั้งใบ มันช่วยเจ้าไม่ได้ช่วยข้า เดี๋ยวข้าจะไปเค้นคอถามมันเอง โอไรออนตัดบท แล้วผลุนพลันออกจากห้องไป โดยไม่ฟังเสียงร้องห้ามของอีกฝ่าย คล้อยหลังโอไรออนไม่นาน ผู้การแอตแลนตาก็เดินกระมิดกระเมียนเข้ามา มีอะไร แคซิโอเปียถามห้วนห้วน นายพลบาลมาขอเข้าเฝ้าเพคะ หัวหน้าองครักษ์รีบเพชรทูล ดึกดื่นป่านนี้เนี่ยนะ แคซิโอเปียทำหน้างงๆ หม่อมฉันตำหนิเขาแล้ว แต่เขายืนกรานว่ามีเรื่องด่วนเพคะ แอตแลนตาชี้แจง แคซิโอเปียทำตาปริบๆ แล้วพยักหน้าอนุญาต ให้เขาเข้ามา พอได้เข้าเฝ้าแม่ทัพชาวคริงกาก็รีบออกตัว และทูลเข้าประเด็นทันที พระอาญาไม่พ้นเกล้า กระหม่อมขออภัยที่มาในเวลาไม่สมควร แต่ข้าศึกฝ่าแนวป้องกันลงไปฆ่าฟัน พี่น้องกระหม่อมถึงบนดาวคริงกาแล้วพะยะค่ะ ทางการต้องอพยพพลเมืองหนีกันจ้าละวัน แคซิโอเปียใจหาย ตรัสเร็วปรือ พระเจ้าช่วย พวกเจ้าต้องต้านไว้ให้ได้ ถ้าดาวคริงกาแตก ทุกอย่างก็จบเห่ ถึงจะถูกหักหลังให้ต้องต่อสู้เพียงลำพัง แต่พวกกระหม่อมก็ไม่เคยคิดยอมแพ้ เพื่อฟันฝ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้ กระหม่อมถึงต้องบากหน้ามากราบทูลขอพึ่งพระบารมี นายพลบาลขบกรามทูลอย่างคับแค้นใจ ก่อนทรุดตัวคุกเข่าอ้อนวอนองค์ราชินี ขอทรงเมตตาช่วยกระหม่อมกับลูกหลานคริงก้าตาดำๆด้วยเถิดพะยะค่ะ แคซิโอเปียหน้าตาเหลอหลา ลุกขึ้นก่อน ไม่ต้องมากพิธี ข้ายินดีช่วยเต็มที่ จะให้ช่วยยังไงก็ว่ามา บานลุกขึ้นเพชรทูลอึกอึกอักอัก สายรายงานว่าคลังแสงคลังเสบียงของข้าศึกอยู่บนดวงจันทร์โดโรเพนเต้ เราต้องระเบิดมันให้เป็นจุณ ถึงจะพลิกสถานการณ์ได้ แต่อะไร แคซิโอเปียจี้ติด สีหน้าบานลำบากใจ การคุ้มกันของมันพะยะค่ะ แน่นหนารัดกุมมาก แมลงวันสักตัวยังบินผ่านไปไม่ได้เลย แคซิโอเปียยักไหล่ไม่ยี่ระ มันแน่อยู่แล้ว ถ้าไม่หินจริงๆ เจ้าคงไม่มาคุกเข่าให้ข้าช่วยหรอก ว่ามาพวกเจ้ามีแผนยังไง แผนคือส่งยานเล็ดลอดเข้าไปก่อวินาศกรรมพะยะค่ะ ยานล่องหนของฝ่าบาทจึงเป็นความหวังเดียวของพวกกระหม่อม แม่ทัพคริงก้าทูลตามตรง เจ้ามาถูกที่แล้ว ข้าจะทำงานนี้ให้เจ้าเอง แคซิโอเปียรับปากอย่างแข็งขัน บานดีใจเหลือจะกล่าว รีบทรุดตัวถวายบังคมกราบแล้วกราบอีก เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นพะยะค่ะ แคซิโอเปียขมวดคิ้ว ตรัสเสียงดุดุ ลุกขึ้นข้าบอกแล้วว่าไม่ต้องมากพิธี จะลงมือเมื่อไรล่ะ ทรงถามเป็นงานเป็นการ บานลุกขึ้นยิ้มประจบ พระอาญาไม่พ้นเกล้า ยิ่งเร็วยิ่งดีพะยะค่ะ งั้นเตรียมตัวออกเดินทางได้เลย แคซิโอเปียสรุป ก่อนหันไปร้องเรียกบ่าวคนสนิท แอตาแลนตา เพคะ แอตาแลนตาขานรับ แล้วรีบเข้าห้องมารอรับพระบัญชา เจ๊หงอยู่ไหน แคซิโอเปียถามหาพระสหายคนโปรด ท่านใดอยากสะสมในแบบรูปเล่ม สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ